โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Among Us เดี๋ยวจะมาแบบเราจะมาโบยโบยนี่ฮะไอ้สีแดงไอ้สีแดงเดี๋ยวผมพาเดินไป นี่ <laughs> มาโบยสีแดง ว้า ทำฟอร์ม สี่ร้อย ไอ คิว อันนี้ก็ไม่เอานะ นี่นี่นี่สีแดงสีแดง <laughs> สีแดงเอ๋ยทำอะไร ผมไปทำเอ้ย ว้า
จบจบตรงไหน
อ่าเจอล่างสุดอะล่างล่างขวาสุด
บอลตายก่อนเลยแล้ว
ผมเจอล่างขวาสุดแต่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 ผมเดินมาตรงห้องเครื่องบินอะนักขับอะคนขับผมเจอไอ้สีแดงอะดิ
เจอสีแดง
เออสีสีแดงเดินขึ้นมาจากข้างบนเปล่าปาดคอเสร็จเดินขึ้นมาจากข้างบนเปล่า สีแดง
ไม่ได้คุยคืออะไรอะไรก็กูก็กูเดินมา
เดินมานั่นไงใช่
แล้วมันอยู่บริเวณนั้น
เลยโอ้ยจับได้เต็มเต็ม
เอ๊ะมึงจะไปเปล่ากูทำ quest เครื่องบินอยู่ไอ้นี่ quest อะไร quest ลากยานกับไอ้นี่ลากยานอยู่ตามป่าอยู่มึงอะไรมึงมึงอะไรมึง
ไม่คือเดิน
อะไรนะอยู่ตรงไหนนะ
ใจเย็นเนาใจเย็น
อยู่ล่างขวา อยู่ล่างขวา
คุณอะไรของคุณครับ
ผมผมเดินมา
ใช่ไหม
ผมทำ quest นี่ลากยานอยู่ครับผมคุณจะทำอะไรผม
ผมไล่ดูคน
ไปอย่างไว
ผมผมไล่ดูคนอยู่ไม่มีใครเลยมีแดงอยู่ตรงนั้น ว้า
งั้นกดครับ
อาจจะลงท่อแล้ว
กดครับกดครับ
อ่ะโหวตโหวตโหวต
ไม่รู้นะผม skip อ่ะเออ
เออพี่ก็ยัง skip พี่ไม่รู้นะ
ยังไม่มีหลักฐานที่แน่นอน
แต่นะจากการคำนวณมันน่าจะเป็นนะ ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ต้องรอดูอีกทีหนึ่ง ผมต้องมาทำ quest ก่อนละกัน ว้าแล้วไปอยู่ตรงนั้นเลย อันนี้ก็ไม่เอานะ แน่กดยากอย่าง ผมจะเดินลาดตระเวนหาศพเดี๋ยวค่อยทำ quest ด้านให้เพื่อนๆทำไป ให้ทุกคนทำไป ผมจะไล่ตระเวนหาศพดีว่า โอเคมันอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้เจอศพอยู่ตรงนี้ใช่ใช่และไอไอแดงมันอยู่นี่ ว้าไม่เนียนนะลงท่อหรือเปล่าเฮ้ยข้างล่างมีท่อป่ะ อ่ะขอโหวตละ
มั่นใจมากเลย
ยังไงยังไง
เนาเนาเนามันไปทำ quest quest หนึ่งอ่ะที่มันต้องใช้
ต่อสายไฟไง
เออต่อสายไฟอ่ะ มันทำนานเกินไปแล้ว
อ่าทำ
นานเกินไปแล้ว
เฮ้ย
quest มันนิดเดียวเอง quest มันแป๊บเดียว
โอ้ตาย
สีอะไรอ่ะ
สีแดง
แดง
ที่ขายแล้ว
สีแดง
เฮ้ยเอาอ่ะโดนแล้วโดนอีก
ได้ถ้ากูไม่เป็นนะไกด์กูโหวตเองได้ไหม
เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อน
ใจเย็นใจเย็น เอาว่ะเอาว่ะ
เอาดิเกอร์เกอร์มาสิ
เอาว่ะ
skip ครับ skip
ไอพี่พี่ skip ให้แล้วกันนะพี่ยังไม่รู้
ว่าตายแล้ว
โอ้โหแดงมารัว
victory มันเนี่ย victory มัน
ใช่หรือเปล่าล่ะใช่หรือเปล่า
ซะด้วย
ใช่ป่าวะ
มุกนี้แม่งไม่ผ่านจริง
ว้าว่าเลย
เห็นไหมมันทำนานเกินไปแล้ว
ไอ้ดาวเอ้ย
เฮ้ย
เนาเอ้ย
เฮ้ย
โอ้
เนาคือบอดี้
เอา
แมนผม
โอ้โหไม่ได้เป็นอันนี้ก็ไม่เอานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นนักสืบแล้วกันโบยเราอุ้ยอุ้ยเกือบกดออกเกมไม่ใช่ไหม เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเราจะโบยไปเรื่อยๆนะเราจะไล่โบยโบยโบยไปนะ เมื่อกี้โบยถูกคนอะเออตอนแรกคิดว่ามันไม่ใช่นะ ทำ quest ก่อน quest ต้องเต็ม อืม ต้องทำ quest ให้เสร็จถึงจะชนะ มีคนเล่นกล้องอยู่นะ โอเคนะไอแดงไอแดงสแกนนะไอแดงไม่เป็น โอเคแดงไม่เป็น เออเห็นแล้ว ไอแดงไม่เป็นนะ ไอแดงมี quest สแกนตัวนั้นก็ ลางสังหรณ์มันไม่บอกอะไรเลยตอนเนี้ย ลางสังหรณ์ผมไม่บอกอะไรเลยอ่ะ อืม เหลือ quest ตรงไหนเนี่ย ไม่รู้จะสงสัยใครเลย เล่นฆาตกรน่าจะเริ่มฆ่านะมันต้องเริ่มฆ่าแล้วดิเวลาประมาณนี้ต้องต้องเริ่มแล้วไม่ได้แล้วฆาตกรเอาหน่อยเว้ย ฆาตกรไม่ฆ่านี่ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะก็เวลาอย่างนี้มันก็ควรจะฆ่ากันนะ แมนปะวะนี่แมนเป็นปะวะ เฮ้ยโอ้โหชัดแจ๋ว ชัดแจ๋ว ชัดแจ๋วเลย
เจอศพตรงไหน
เออเจอศพตรงห้องกล้องวงจรปิดแต่เออสีสีขาวกับสีอะไรอะที่อยู่กล้องวงจรปิดอะเมื่อกี้ ทำไมทำไมทำไม่เห็นศพอะ
อยู่กูอยู่กูอยู่ตั้งนานแล้ว
ห้องวงจรปิดเหรอ
นานแล้วกล้องวงจรปิดผมผมอยู่
พี่ก็อยู่นะเว้ยพี่ทำ quest
แล้วสีขาว
ไฟอยู่
สีสีขาวยืนทำอะไรอยู่อะ
อ้าว
อ้าวอ้าว
ตรงหน้าห้องวงจรปิดเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตรงนั้นน่ะตรงลงท่อเลยอะทางลงท่ออะ
ทางลงท่อ
ในในในห้องกล้องวงจรปิดใช่ศพอยู่ข้างในข้างในห้อง
ในห้องกล้องวงจรปิด
อ๋อไม่ใช่
เจออะไรเลยวะ
ถ้าเกิดว่ามัน
ไม่ได้อยู่
มันอยู่ตรง
แล้วฆาตกรมันต้องมุดท่อไว้มันกระโดดไม่ก็มุดท่อขึ้นมาป่าแล้วก็มุดท่อหนีเลยไม่ก็ไม่ได้
อะไรวะ
สีขาวยืน
อยู่ในห้องกล้องวงจรปิดไม่เห็นเจอศพ
ผมมาทำออกซิเจนอยู่ครับ
เฮ้ยจังหวะนี้ไม่รู้เลยใครนะพี่เองก็อยู่ในห้องไอ้นี่ห้องแผนที่อ่ะ
สีขาวน่ายืนทำ
ห้องกล้องวงจรปิดเหรอวะ
สีขาวน่าต่อสายไฟอยู่
ไม่ใช่ห้องอันนั้นเหรอ
ห้อง
ตอนแรกพี่อยู่ห้องที่ดูห้องแผนที่ใช่ป่ะมีสี่คนอ่ะ
วงจรปิดผมดูอยู่
มีเกอร์อยู่ พี่เห็นเกอร์มีพี่มีมีฮิสแมน มีสีขาว
ไม่เป็นไรเนาะตายฟรีไม่เป็นไร
เอ้าผมก็ออกมาแล้วออกมากับพี่
นี่ใครวะโอเคจังหวะนี้ต้อง skip ก่อนหรือเปล่ายังไง
น่าจะต้อง skip ละ
เก็บแล้ว
เพราะว่าไม่เห็นว่ามีใครนะยังไม่รู้จริง
ดูดูกล้อง
ไม่เห็นกูสแกนตัวป่ะเมื่อกี้เอ้ยไอ้รถไม่เห็นกูสแกนตัวป่ะ
สีแดงสแกนตัวนะสีแดงอ่ะสีแดงปลอดภัยนะ โอเคนะไอเนาไอเนาสีแดงนี่ปลอดภัยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้สีขาวก็สีอะไรวะมองไม่ทัน รีบกดไปหน่อย เนี่ยสีขาวยืนทำไฟอยู่ตรงนี้สีขาวยืนทำไฟและไอ้สีที่ยืนตรงเนี้ยแล้วศพก็อยู่ตรงนี้ เล่นยากว่ะอันนี้ก็ตึงไป อืม ปิดไฟดิ สีเหลืองวะ ไม่แน่ไม่แน่แต่ฆาตกรต้องมุดท่อแน่นอนเออฆาตกรมุดท่อแน่นอนแล้วทำไมที่เหลือไม่เห็นนะ สีขาวไม่เห็นมันมันมันเริ่มมันเล่นยากอยู่นะ quest quest หมดแล้ว ทีนี้ก็เดินเดินหา เดินหาฆาตกรเลยแล้วกัน มีคนตายไหมเนี่ยไม่มีเนาะ ไม่มีคนตายเนาะ ห้องไฟไม่น่ามี เขารวมตัวอยู่ที่ไหน ถ้ารวมตัวมาแล้วผมเดินแยกๆอย่างนี้ถ้ามีใครตายสักคน มันโบยผมเนี่ย ทีนี้ก็เหลือแค่ รอดูว่าฆาตกรจะปรากฏตัวที่ไหน สามคนนะ มันถ้าถ้ามีฆาตกรฆาตกรก็จะผ่านแล้ว ตอนนี้อยู่ห้องนี้สี่คน แม่เดินอยู่นะ ก็สีก็บอกกันแล้วว่า ผม เล่นยากมากเลยฆาตกรเนียนมากเนียนเติร์ดอะ ฆาตกรคือใครวะ ผู้ใหญ่เนี่ยคือมันเป็นฆาตกรอะมันกดออกซิเจนนะ ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออันนี้อันนี้ปลอดภัยอันนี้ปลอดภัย แต่ที่เหลือไม่น่าไว้ใจ มันต้องมีศพบ้างแหละ เดินหาศพแล้วกัน มันต้องมีศพอยู่แถวนี้เฮ้ย
แม่ มันจะหอมฉุย
อ่ามุดท่อเหรอ มุดท่อเหรอ อาสีส้มมุดท่อเหรอ
อ้าวจับได้
สีส้มมุดท่อเหรอ
สีส้มสีส้มสีส้ม
สีส้มมุดท่อเหรอ
เป็นว่าตอนไหนวะ
สารภาพบาปไหม
มันเป็นเธอมากเลยคือแบบกูนับนั่งนับสีอยู่อะแล้วคือแบบเอออยู่สีฟ้าสีขาวสีเขียวอยู่กูไอรอนปลอดภัยกูไปแกแล้วคนเดียว
เชิงมาตอนไหนวะ
กำลังกระโดดเลยกำลังกระโดดลง
กระโดดที่
เขานะ
กระโดดที่ย่อเขาเช็ดเขาแล้ว
เชิงมาตอนไหนวะ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะได้เลย
กูบอกแล้วก็มันเป็นกูสัมผัสได้
จบเลย ขอดิส
ลางสังหรณ์ผมมาบอก
เรารู้เราเห็น
ขอดิสเหรอเดี๋ยวนะพี่ส่งให้แล้วใน stream ไง อ่าใน
ก็นะครับ <laughs> เจอฆาตกร ฆาตกร ลงท่อต่อหน้าต่อตาเลย สุดยอดนะครับ ฆาตกรต่อหน้าต่อตาเลย <laughs>
Perfect.